วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ NVIDIA BlueField NVIDIA BlueField เนี่ยคืออะไร NVIDIA BlueField คือหน่วยประมวลผลข้อมูลหรือ ดี พี ยู Data Processing Unit ที่ออกแบบโดย NVIDIA ดี พี ยู นะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญของศูนย์ข้อมูลเร่งความเร็วที่ทันสมัยและปลอดภัย ซึ่ง ซี พี ยู จี พี ยู และ ดี พี ยู สามารถรวมเป็นหน่วยประมวลผลเดียวที่สามารถตั้งโปรแกรมได้อย่างสมบูรณ์ เปิดใช้งาน เอ ไอ และสามารถมอบระดับความปลอดภัย และพลังงานประมวลผลที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อน ซึ่งได้รับการปรับให้เหมาะสมเพื่อลดภาระงานด้านเครือข่าย การจัดเก็บข้อมูล และการรักษาความปลอดภัยที่สำคัญจาก ซี พี ยู BlueField สอง นะครับ ดี พี ยู ช่วยให้องค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที ของตน ให้เป็นศูนย์ข้อมูลที่ล้ำสมัยที่มีการเร่งความเร็ว สามารถตั้งโปรแกรมได้เต็มรูปแบบ และติดอาวุธด้วยคุณลักษณะด้านความปลอดภัย Zero Trust ซึ่งป้องกันการละเมิดข้อมูลและการโจมตีทางไซเบอร์ได้ แล้ว ดี พี ยู BlueField เนี่ยเพียงตัวเดียวนะครับ สามารถให้บริการศูนย์ข้อมูลเดียวกันที่สามารถใช้ พี ยู ใช้ ซี พี ยู เนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า core ซึ่งมันเนี่ยจะช่วยเพิ่มพื้นที่แกนประมวลผลนะครับ ซี พี ยู อันมีค่าเนี่ยเพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน ระดับองค์กรอื่นๆเนี่ยได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่เพียงแค่จัดการถ่ายโอนข้อมูลเท่านั้น แต่ยังมีโปรเซสเซอร์และหน่วยความจำในตัวอีกด้วย ซึ่งเนี่ยช่วยให้สามารถ ซี พี ยู เนี่ยทำงานได้ปกติ ซึ่งจะทำให้ ซี พี ยู เนี่ยว่างสำหรับงานอื่นๆ ซึ่งสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวมของระบบได้ ต่อไปนะครับจะเป็นคุณสมบัติบางประการนะครับของ NVIDIA BlueField หนึ่งเลยปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยการลดภาระงานจาก ซี พี ยู ทำให้ BlueField เนี่ยสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพของศูนย์ข้อมูลได้อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแอปพลิเคชันประมวลผลประสิทธิภาพสูงอย่าง เอช พี ซี สอง ตั้งโปรแกรม BlueField สามารถตั้งโปรแกรมได้ ซึ่งหมายซึ่งหมายความว่านักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันแบบกำหนดเองเพื่อรันบนการ์ดเหล่านั้นได้ ช่วยให้มีความยืดหยุ่นและปรับแต่งได้ในระดับสูง ต่อไปคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือด้านความปลอดภัย BlueField เนี่ยยังมีคุณสมบัติความปลอดภัยที่สามารถช่วยป้องกันศูนย์ข้อมูลจากการโจมตีทางไซเบอร์ได้ โดยรวมแล้วนะครับ NVIDIA BlueField เนี่ยเป็นเทคโนโลยีอันทรงพลังที่สามารถช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความยืดหยุ่นของศูนย์ข้อมูลได้นะครับ NVIDIA BlueField NVIDIA BlueField บริษัทอะไรกำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ จากชื่อนะครับเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นบริษัท NVIDIA โดยอุปกรณ์นะครับ NVIDIA BlueField ดี พี ยู เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัย และความยืดหยุ่นของศูนย์ข้อมูล เทคโนโลยีนี้ช่วยอัปโหลดงาน ซี พี ยู เพิ่มคุณสมบัติความปลอดภัย และรับรองการพัฒนาแอปพลิเคชันเฉพาะ NVIDIA เนี่ยมองว่า BlueField ดี พี ยู เป็นกุญแจสำคัญสำหรับศูนย์ข้อมูลยุคใหม่ เทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัย ความยืดหยุ่น และประหยัดพลังงาน NVIDIA นะครับมุ่งมั่นที่จะพัฒนา BlueField ดี พี ยู ต่อไป เพื่อตอบสนองความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปของศูนย์ข้อมูล
Working Principle หรือหลักการทำงาน ในส่วนของหลักการทำงานของ BlueField ดี พี ยู BlueField ดี พี ยู จะเป็นหน่วยประมวลผลข้อมูลที่ออกแบบมาเพื่อออฟโหลดงานบางประเภทจาก ซี พี ยู ช่วยให้ ซี พี ยู มีเวลาเหลือสำหรับงานอื่น ๆ มากขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานของข้อมูลดีมากขึ้นครับ BlueField ดี พี ยู ทำงานอย่างไร การประมวลผลเครือข่าย BlueField ดี พี ยู สามารถประมวลผลงานเครือข่ายต่างๆ เช่น การตรวจจับการบุกรุก และการ load balance การเข้ารหัสข้อมูล BlueField ดี พี ยู รองรับการเข้ารหัสข้อมูลทั้งแบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลโดยไม่ต้องเพิ่มภาระงานให้กับ ซี พี ยู การวิเคราะห์ข้อมูล BlueField ดี พี ยู สามารถใช้สำหรับงานวิเคราะห์ข้อมูล เช่น Machine Learning และ เอ ไอ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนของฟีเจอร์ BlueField ดี พี ยู เนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่หลายอย่างด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเป็น Network การ Processing Storage หรือคุณสมบัติอื่นๆอีกมากมาย มาเริ่มกันที่ Network หรือระบบเครือข่าย ตัว BlueField ดี พี ยู เนี่ยจะสามารถรองรับเครือข่ายความเร็วสูง พร้อมตัวเลือกสำหรับการเชื่อมต่อ สอง เอ็กซ์ หนึ่งร้อย จี บี Ethernet หรือ หนึ่ง เอ็กซ์ สองร้อย จี บี Ethernet หรือ InfiniBand มอบความสามารถ อาร์ ดี เอ็ม เอ ขั้นสูง หรือ Remote Direct Memory Access เพื่อการถ่ายโอนข้อมูลที่รวดเร็วยิ่งขึ้นระหว่างแอปพลิเคชันและพื้นที่เก็บข้อมูล ในส่วนของฟีเจอร์ต่อมาก็คือ Processing หรือกำลังการประมวลผล ตัว BlueField ดี พี ยู เนี่ยจะเป็นการผสมผสานร่วมกับ เอ อาร์ เอ็ม Core หลายตัวสำหรับการถ่ายงานจาก ซี พี ยู Storage หรือพื้นที่จัดเก็บที่ทำให้ มีการเสนอการเร่งความเร็ว NVMe โอ เอฟ สำหรับการเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่มีความหน่วงต่ำ ทำให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูลได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้วเนี่ย BlueField สอง ดี พี ยู เนี่ยจะเป็นหน่วยประมวลผลข้อมูลอันทรงพลังที่ออกแบบมาเพื่อเร่งงานต่างๆ ในศูนย์ข้อมูล ซึ่งนำไปสู่การปรับปรุงประสิทธิภาพ ความปลอดภัย ความยืดหยุ่น และประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน เป็นไงกันบ้างกับ NVIDIA BlueField สอง ดี พี ยู ชิปเซตตัวนี้ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบชิปเซตตัวนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ